แล้วมาแล้วไง
เราหมอง
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปบนโต๊ะพึ่งใหม่ด้วยนะมีเรายังสำรวจไม่หมดเลยนะมีคนซุนนะ <laughs> จู่ๆก็ไปไหนก็ไม่รู้ จวบจวบจวบแต่ก่อนจะเจอบอสเราจะจะโดน มดดำกระทืบก่อนเก็บเห็ดเลยไม่แบ่งเหมือนมีหรอกเก็บหมดเลย
ได้เลยได้เลยมีมีอยู่
<laughs> มันมีน้อย สบาย อาจารย์ก็มาดิอาจารย์ก็มาดิ
ตัวอะไรตัวตัวเหรอ
ใช่ใช่ใช่เรียกมันมาเลยปะล่ะ
ไม่ไม่
ไม่มีไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้ากลัว
ปุ๊บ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 
Hey, Bombardier Beetle,
โอ
นี่ไงมีขึ้น
้ย
don't spray it.
ไม่มีไม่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 
โอ้โอ้
จู้จู้จู้ จู้จู้จู้
ปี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 ข้างหลังปีข้างหลังปีข้างหลัง
เอ้ยรู้มารู้มา
โอ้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 พลังหมดพลังหมด
เอ้ยไอ้พวกนี้คิดลุม นี่ไงตายซะ อ้าวยิงกดใส่เขากดรุนแรง
ตาเออ
นี่นี่นี่เป็นไง
เมื่อกี้ใครตี เมื่อกี้ใครตีพี่อะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะไม่มีนะเมื่อกี้มันน่าจะเอาหนวดมาทิ่มหน้ามีแหละดูจากทรงละบูดแล้วอย่าซนอีกนะอย่าไปโหนเชือกเล่นมั่วซั่วนะ
เออ
เข้าใจไหม
ผมนี้แหละตัวดี เออ
มีช่วยมีช่วยอยู่ไหนเนี่ย
นี่
ปึ๊บ
นี่นี่
ปึ๊บเอามันลงมา
เฮ้ยมันจะมากิน
แล้วมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยตด
แล้วยังเข้ามา
หาพี่หรือหามีวะเนี่ยเฮ้ยน่ารักว่ะ
นี่
ติดพิษไปซะติดพิษไปซะ
นี่กันได้หมดอ่ะ
เฮ้ยโคตรเก่งเฮ้ยตายอย่างง่ายอ่ะ
โอ้ ย
เฮ้ยทำไมเก่งขึ้นอ่ะ
ครับ ไป
<laughs> ไม่ใช่บีสู้ให้ไง โอ้ตกใจ
มันเก่งมาก
มีวิ่งไงมีแซงไง มีแซงมีแซงไง
ได้เลยพี่ จับ จับจุ๊บจ้า
ลองหลุม รอบนี้เราจะไม่ซนนะเราจะไม่ซนมั่วซั่วนะ
อื้อหือ
มาค่ะปี
มาแล้ว
ไป
I mean,
รอบนี้ เราจะเข้าปราสาทเหรอคะ
couldn't he have set up a couple baskets?
ได้
โอเค
And a refrigerator full of hamburgers.
ดูดูดู อ่ะเดี๋ยวมีไปไหนล่ะ
แค่มีอยู่นี่ <laughs> มีแค่เดินตรงนี้เฉย
ในปราสาทมันมีลูกเต๋าอยู่ไปปลดล็อกการกลายพันธุ์ไง
ลุย อ่ะ
แต่ไม่รู้อยู่ไหนอะเด็
What is that? Some kind of ant?
เฮ้ย
โอ้คนอีกา
Thought it was kind of
คนอีก่อย
อีกุย
อ่ะบ้าสองชิ้นเองเหรอ ที่ปั้นตัวอะไรนี่
พี่มีเจอ
ทุบเลย เจอแต่สแตนอ่ะ
เฮ้ยมีเจอไซแอน
ฮะ
มีเจอไป
อ้าวเดี๋ยวมันโกรธมีมันโกรธ มันไม่ชอบมันไม่ชอบ
อย่าอย่าไม่ชอบอะไรไม่ชอบอะไรพูดเฮ้ยมันสะบัด
ไม่ชอบเรา
สะบัดตด
<laughs> ตีสโลว์จะตีสโลว์
ไม่ชอบอะไรพูดมา
โอ้ยบอกไม่ทัน จอจอ
เฮ้ยตุ๊ด
เออ
เออ เออ
เออ
โคตรเก่งโคตรโหดโคตรอันตรุย
ซึ่งเราทำอะไรได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยอีกตัวอีกตัว เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ถึงนี่เลยพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่
อ๋อโอเคโอเค
มึงไม่ยืนนิ่งทำไม มึงไม่ยืนนิ่งทำไม
ดูลูกเต่าอยู่ไหม จู้จู้จู้
อ่ะมีเจอลูกต่อแล้วทำไงต่อ
เราต้องทุบมันว่ะ
อ๋อทุบเหรอ
ใช่ไหม ใช่ป่ะเราต้องทำไงวะพี่
ไหนลองทุบดิ ไม่เห็นขยับเลย
<laughs> ตอนนั้นทำยังไงวะพี่ก็จำไม่ได้ว่ะ
ขยับไปแฮะ อาจจะต้องทุบอีกมุมว่าเป็นมุมมุมอะไรอย่างงี้ไหม
อาจารย์นะ
อ๋อชาร์จทุบเหรอ
นี่ครับ เออกระชากทุบอยู่
โอ้ไม่ได้ นั่นมา
เหนื่อยแล้วอะ <laughs> เหนื่อยแล้วอะ
ทำไมไม่ขยับเลยไม่ช่วย
หรือว่าหรือว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรทุบเหรอค้อนเหรอ
ไม่ได้แฮะ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยอีกนิดเดียว
เออ เอ้ยเออ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
นี่ไงได้แล้ว
เย่
ถุงด้านล่างเหรอ
ต้องเอา เป็นอะไรอ่ะ
ต้องเอาเบอร์อะไรอ่ะเออนั่นดิอันนี้ก็งงอยู่แหละ
เออไม่รู้อะจำไม่ได้ด้วย
อันนี้หรือเปล่ากล่องกล่องอ๋อต้องมีอ้าวปี๊บอันนี้ได้
อ้าวไอ้ฟัน
อ่ะแล้วเราจะทุบทำไมอ่ะ
ไม่มันคนละเรื่องกันวิ
อ๋อคนละเรื่องเหรอปีเอานาฬิกาด้วยนาฬิกาด้วย
มันคนละเรื่อง รายการเป็นเทนอ่ะ
จริง
ทุบมัน
ปีมีมีใช้ต้องใช้อย่างอื่นทุบหรือเปล่าอ่ะไม่ไม่มันไม่ได้เลย ใช้อะไรทุบ เฮ้ยตัวต้องทุบทางเดียวกับปีเหรอ เอะ
เอ๊อ เออ
ไป
เอ้ยไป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 
นี่ไปแล้ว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 
เออ เออเออเออ
เออไม่ใช่คนเก่งคนเก่งเนี่ยองศาองศาฟิสิกส์องศาฟิสิกส์
ต้องเป็นเลขอะไรอ่ะมีมันมีอะไรบ้างเนี่ยยี่สิบบาทที่มันมียี่สิบเอายี่สิบไหม
ฟิสิกส์ฟาเรนไฮต์ อ่ะยี่สิบยี่สิบ ไหนยี่สิบไปไหนอ๋อแบบเลขที่เยอะที่สุดเหรอ
ยี่สิบแบบเนี้ย น่าจะเยอะสุดอ่ะยี่สิบอ่ะเออ
เอาไป บัม บัม <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
เออ เหนื่อยจังวะ
บัม มีช่วยต้องมีช่วยมันจะไปอีกฝั่งนะผมช่วยฝั่งนี้บัมบัม
โอ้แล้วหมดแล้ว
บัมบัมบัมไม่เห็นจะขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเหมือนจะไปนะพี่เมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ย
เออทำไมจะไม่ไปอยู่ดี
มีดันมีตัวดันให้
ไม่ตัวนั้นมันเออเออผลได้ผลได้ผล
เฮ้ยมีตัวดันให้ มีตัวดันมีตัวดันเฮ้ยมีตัวดันต่อ
เออ เออเอา
อ๋อ
เอาไปหมดแรงหมดแรง
มีตัวดันช่วยกันฮึบฮึบดันดันช่วยกันเฮ้ยเฮ้ย
เออ ได้ไหม
มันขึ้นดาวด้วยเมื่อกี้คืออะไร
เออ เออมันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยถ้ามันขึ้นดาวแล้วแล้วทำไงต่อ
แล้วผ่านแล้วใช่ไหม
ใช่มันขึ้นดาวแล้ว เฮ้ยมีได้ยินเสียงไซแอนอีกแล้ว
ใช่ใช่มันมีใจแอนซ่อนอยู่
เอ๊ะอยู่ไหน
มันมีวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่
เฮ้ย
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
ดินน้ำมัน
ปีน่าจะขุดได้ปะ
ขุดได้ นี่เขาเอามาแล้ว
เก็บเลยเก็บเล
เอ้ย
ย
มันจะขุดยากจังเลยอือ อืม
เดี๋ยวได้ก้อนเดียวด้วยนะ
โอ้โหขุดตั้งนานเพื่อหนึ่งก้อนเนี่ยนะ
ถามจริง นี่นี่รู้นี้หรือเปล่า
น่าจะใช่น่าจะใช่
เจอแล้ว
เย้
ทำไมมันถึง ได้อะไรอย่างเงี้ย ติดอ่างนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
คุณพลาดติดอ่าง
จริงนะไอ้พวกไอ้พวกพูดไม่ชัด <laughs>
ฉันฉันก็เป็นมนุษย์ ฉันก็มีหัวใจ
ผมก็เป็นมนุษย์
เออ ผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับคุณ ผมก็มีหัวจิตหัวใจ
แกก็ใช้ชาผิดแล้วลูเทอร์
เงียบ
ฉันก็เป็นมนุษย์ เหมือนกับทุกคน
เออกับทุกคน
ฉันรัก ฉันฉันกลัวเปรต มันมีบุลลี่อ่ะ
มีใจหายอันนี้เราไปไหนไปรังมดดำเลยไหม
ได้เลยเอ้ยนั่นอะไรอ่ะอ๋อเปลือกกล้วยแมงนึกว่าฟันจองเอ้ยนี่นี่ข้างล่างมีอะไรไหม เอ้ยฟัน
อะฟันไหนอ๋อฟันอ๋อแต่ปีแต่แต่ปีต้องลงข้างล่างนู่นเลยนะเนี่ยถ้างั้นอะ
ในในกระป๋องเหลือง ได้เลยเดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่
โอเคมีเรา
เย่
เย่ ไปกัน
That was refreshing.
เอากินน้ำเลย
กินก่อนโอ้สดชื่น
วู้ฮู้
ใครขับเบอร์บี้กัน
จริง อันนี้เราวิ่งบุกเลยไหมคะลุยเลยไหมคะ
จริง จ่ายแล้วลุยเลยป่ะ
ปีกระเป๋ามีอยู่ตรงนี้มีแวะแป๊บนึงด้วยหรือไม่แวะอุ้ยผูแล้วปีมี
อ่า
daddy ไงมีไม่มีไงประเด็นอะ
อ่าเราไม่ลุยทางนี้กันนะเม
มีไม่มี daddy อะ มีลงมาได้อะ
โอ้ my god งั้นมีต้องใช้หม่ำหมีแทนละ
โอเคโอ้โหเจ็บเบาๆไป ไป let's go ต่อ
เฮ้ยมีโคตรกล้าเลยว่ะ
ปี
เข้ามา
มันหนีปีมันหนี
เออ
เราต้องสนใจมันไหม
โอ้ย เขาจะสู้
มันสนใจมีหรือเปล่ามันสนใจมีหรือเปล่า
เขาอยากได้เคี้ยวมัน
<laughs> ดูมันจะสนใจมี มีช่วย
เอ้า ช่วยกันที
จัดไป
สู้มันไม่ได้
เราต้องสู้เพราะเราเป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนมันมุดดินมันหนี
มันมุดดิน
เออแล้วเราปกป้องตัวเอง
โจโจโจ
อื้ออื้อ
หมุนไปหมุนมา
อื้อเลย
งงดิตีใครดีตีใครดี นี่บล็อกได้ไม่มีโล่ฉันก็บล็อกได้โอ้ฉันก็เป็นมนุษย์ยังไงล่ะ
<laughs> ตอนนี้เราจะไปบุกรุย ตะลุยอวกาศ
ตะลุยอวกาศ
หยับ เฮ้ยเหมือนมีต้องการกินอาหารสักขี้ได้ไหมคะ แบบ
ที่เหลือ
จะจะเพิ่ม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 ความอร่อยอร่อย เพื่อความ
Ugh.
เออ
แข็งแรงในการต่อสู้ น่ะ
I've had worse, I guess.
เออจะว่าไปเขาก็ไม่มีโล่อยู่แล้วน่ะเขาถือโคมไฟดีกว่า
โอเค แล้วก็ดื่มน้ำอึกๆด้วยขอดื่มน้ำอึกๆก่อน
มาอันนี้ ได้เลยไหม
Feeling refreshed.
อ่า feeling refreshed ไป let's go
ไม่ใช่แปดอ่ะ
<laughs> มีงอโอ้ยมี มีไฟฉายเนาะ
มีเขามีกรดอะมิโน
โอเค
อ่าอ่าอ่าทำงานนะ ไม่เห็นมดเลยว่ะมดไม่ไปไหนหมดมาดูเม
มันอาจจะยังไม่ถึงแหล่งของมันไง ประตูนั้นมันเปิดยังไงนะเราต้องหาทางไปประตูที่หนึ่ง
ไม่เปิดมาได้
เอ้ยปีมีทางที่ระเบิดปีตรงนี้ปีตามมีมา นี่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 
ไหนไหนไหน
นี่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 
โอ้ โอเคเอาเลยมิ
ปีมีระเบิดไหม
ไม่มีมีมีไหมอ่ะ
มี มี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 แบบมีถามกับเผื่อปีมีไง
<laughs> ไม่มีไม่มี
ปีออกมา
เอามาแล้ว
โอเค let's go ลุย
ลุย ฮึบโอ้ยโอ้ยกะกะ
อะไรอ่ะ
ทางนี้มีอะไรไหม มันติดหินทางนี้ไม่มีอะไรต้องไปทางโน้นอ่ะ
โอเค ยุบ
อะอะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ย ไอ้หุ่นยนต์
ตรงนี้ ปะปะ นี่นี่
มีเปิดประตูนะ
นั่นแหละค่ะเปิดได้อ่ะแล้วเปิดเลย
ไปด่าค่ะ เรียบร้อย เฮ้ยมีลงเราเราเข้านี่ก่อนเราเข้านี่ก่อน
มีอะไรไหมอ่ะ
มีสไลด์แอนอะ
มีแอนนะ อันนี้ไงเปิดประตูเจอแล้ว
เฮ้ย
เปิดประตูเอ ว้าวเฮ้ยเทปเฮ้ยนี่มีรูด้วยมีเก็บตกลงไปแล้ว
<laughs>
ไปดูทางนู้นกันไหม
ไปไปดูก่อน นี่เราเปิดประตู A แล้วโอเค let's go ต่อ
งั้นเดี๋ยวเราหน้าต้องไป เอ แน่เลย
โอเค เฮ้ย
โอ้ แตกหนึ่ง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่
อ๋อ
นี่ ฉันเสียใจ
เสียใจที่ตีพี่เหรอ
ใช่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 
<laughs>
ทางนู้นมีอะไรไปอีกอ่ะ
อันนี้ประตู B ไปไม่ได้เพราะเรามันมันปิดไว้อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นงั้นเรา งั้นไปทางนู้นกัน
เข้าใจ ไป นี่ค่ะประตู A อยู่นี่เลยพี่
ครับจะไปเดี๋ยว
ลุยเลย
มีความลับในนี้ซ่อนอยู่
ลุยเลย อุ้ย อุ้ยมีนั่นน่ะดูจากทรงแล้วน่ะ
เฮ้ย
ใครมาต่ออะไรลงมาตรงนี้เนี่ย
ดูสู่ความตาย เข้าไปละ โอ้เอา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 
โอเค เจ็บไหมโอเค
มีเกาะกลางมีเกาะกลาง
โอเค
อ่า
เอ้าอยู่ไหนอะ
อ่ามัวแล้วมัวแล้ว
อ๋อนี่รู้นี่รู้นี่โอ้โห มาค่ะปี เอ้ยปี
เฮ้ย
ต้องการเซตที่นอนไหม
อยากได้อ๋อไหน
หรือได้อะไรไม่ไม่มันเอาไม่ได้เอาเลย
ต้องทำไงตั้งจุดเกิดใหม่โอเค
ตั้งเลยปะ
ตั้งเลยครับตั้งเลย
นี่หนูมีตั้งบ้างอืม ไป
เพราะเขาก็เป็นมนุษย์ไง
เฮ้ย
โอ้ย มาดิมาดิมาดิ
โอ๊ยทั้งตีมีเข้ากำแพงแล้วอีกหมานี่อีกหืม
มา ไมโครเวฟ ว้าวว้าวว้าว
Can I have a look around?
มันแพ้อะไรนะโอ้โห
ทุบไปทุบ
แพ้ทูบเหรอโอ้โหจัดให้อีหนู
ทุบเลยทุบเลย
<laughs> อ๋อ
ทุบเลยโอ้โห
เหมือนมีคนทุบผมวะ มันจะมีคนทุบ
อ้าวพี่โอไปกดดื่มยาเฉยเลย
<laughs>
แล้วเปิดบีได้แล้วเราต้องไปที่บีเอาก็มาดีก็มาดิเอา
ไป
จิ้ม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 
พี่พี่มีตัวน้อยตัวน้อยมาสมทบเหรอบังอาจจะมาลุมปีเหรอ
โอ้
คิดว่าเก่งมาจากไหนฮะ
บางอาจบางอาจ แทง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 
โอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อยเจ็บก็ได้
เหนื่อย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 
โอ้ยเหนื่อยโอ้ยเจ็บแล้วโอ๊ย
เออเออเออ
เออเออเอาดีเอาดีเอาดีใครจะตายก่อนกันเอามาสู้กันดีมา
เออ เต็ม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 
<laughs> แล้วฟันยับ
แล้วมันจะตายแล้วเนี่ย
มันไม่สน อุ้ยตัวใหม่มาตัวใหม่มาโอ้ย โอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้
เหนื่อยเหนื่อยเขาเหนื่อยเขาเหนื่อย
โอเคโอเค โอเคไม่ตายแล้วโอเคโอเคโอเคยอมรับแล้วว่าเก่งพวกแกเก่ง
เต็มเต็มเต็ม
เอ้ยมีต้องมีอาวุธอะไรที่จะสู้กับมันดีวะ อาวุธมีไม่ work เลยว่ะปีมันไม่เจ็บเลยบ้างเนี่ย
เออ ไม่เจ็บเลยอะ
เออ ต้องจิ้มเหมือนปีว่ะอาวุธจิ้มว่ะปี
เต็มเต็มเต็ม แต่จิ้มก็จิ้มไม่ค่อยเข้าเลยนะเอามันหนีไปแล้ว
เดี๋ยวนะอาวุธพังเยอะ <laughs> พังได้พังดี เฮ้ยเรามาถึงด่านบีเรามาถึงด่านบี
โอ้โห
เตรียมอาวุธเลยเตรียมอาวุธเลย
แล้วบุกเลยอะ
บุกเลยบุกเลย อาวุธพร้อมกายพร้อมใจพร้อม ขอกินน้ำก่อนเลย เฮ้ยโอ้โหมันมันมีความมืดปะ
Safety first.
Safety first นะคะ
หนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ลงมาแค่นี้เหรอ
ฮัลโหล
Black soldier ant looking for a fight.
นี่อะไรอ่ะก้อนกรวดอ่ะ
ติมเหนียวไป
เข้ามา
เบอร์หกเลยไป
เออ นี่
โอ้โห ไม่ลดเลยมั้งเนี่ย
อ๋อ มีเป็นแผนอ่ะวิ่งดีกว่า
โอ้ โอเควิ่ง
<laughs>
โอเควิ่งพาราปัญญาบบีลีบาปา
มันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไป
ไปวิ่งไปวิ่ง
วิ่ง
ปีมันตามปีมันไม่ตามมิ
นี่อะไร เปิดแล้วเปิดแล้ว
Could be this exciting.
ตามมาทำไมแทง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 
ปีเราต้องเข้าตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหระเบิด
เข้าเข้าเข้า ได้เปล่า
ปีต้องใช้ระเบิดปีช่วยช่วยช่วยคุมการมีแป๊บนึง
เขาค้ำกุมเขาค้ำกุม มีมีวางหรือยัง
มาแล้วมาแล้วไป
อ๋อ
let's go come on come on
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โอ๊ยอะอะไรเนี่ยปีอะไรเนี่ย บอสเหรอ
ใช่ใช่เปล่า
Tired of everything wanting to kill me.
โอ้ยเดี๋ยวนะยาไม่มี
โอ้ย เอาไป
โอ้ย
เอ้ยก็มาดิก็มาดิก็มาดิ อืมแพ้อะไรแพ้อะไร
แพ้ถูกใช่ปะ
เอ่อแพ้ทุบ
ไม่ทุบได้ไหม
มาดิก็มาดิมาทุบก็ได้เหมือนกันมิ
ตัวที่หนึ่งแตกตุย โอ้ยชีวิตค่อยจะตายแล้วบอนี่เบอร์แปดฮิวโอเค ต่อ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 
เออ
ตัวนี้ยิงได้ยังตีได้ไหม
ตีได้ตีได้ตีได้ทุบเลยทุบเลย
เอาบอสแม่งเลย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  อย่ามายุ่งกับอีฉันอีฉันไม่คุยด้วยหรอก
เป็นอาวุธนอนเป็นอาวุธหน่อยเออ
ฮิวก่อนฮิวก่อน
อืม อืม
สวบโอเคแซบ มามา
เออเออเอาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปพักก่อนไปพักก่อน
มีต่อแล้วมีต่อไง
<laughs> แล้วชุดเสื้อผ้าเขาจะพังอีกแล้วมิ
โอเคสู้เขาตี แล้วมีเหนื่อยไง
มีทำอะไรไม่รู้มีคนเหนื่อย อ่ะทำอะไรอ่ะ
อุ๊ยอะไรเนี่ย
โอ้ย laser beam laser beam
ตียังไง
ลบ
โอเคกระโดดโอ้
ได้
โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยกระโดดฮึบโอ้ยยังไงยังไง
ว้าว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 
โอ้ยโอเคโอเคโอเคได้อยู่
ได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอ ใจมากกว่านี้หรือเปล่า
มีเอาตัวได้ให้ เอาตัวใหญ่มั่งเลย
ไม่ไม่ ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งเลย โอ้สดชื่น
ปีมันปล่อยเซนไฟอยู่หรือเปล่าอุ้ย
อีกแล้วเหรอพี่
โอ้โหอุ้ยชี
โอ้โห
ชี ปี อุ้ยอุ้ยอุ้ยชีพี่ โอ้โอ้โอ้ยาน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 ไปเบิดเลยยานไปเบิดเลย เฮ้ยชี
ตี
กินยาฮึบ ไอตัวนี้ เออตายไปซะอีปอบเอ้ยกินยาต่อ
เจ็บมาเจ็บมา
แล้วก็อืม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 
เจ็บมาเจ็บมาโอ้โหโห
อืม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 
เจ็บนะเจ็บอยู่นะหมายถึงที่มึงตีกูเจ็บอยู่นะ เออ
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วพี่มันเอาอีกแล้ว
มันจะ
อุ้ยกลัวว่ะยังไงวะเนี่ยโอ้โอ้กระโดดฮึบโอ้โอ้ดีดา
โอ้ เลเซอร์บีมไม่จริง
โอ้ยพลังมีหมดว่ะพลังมีหมดว่ะ ฮึบ
ๆเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ปีไม่จะโอ้ยจะมาตะคายทีซี กินยากินยา
โอ้
โอ้ย
อันตรายอันตราย
โอ้ย
มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น
กินยากินยาไม่มียาให้กินว่าจะทิวทิวแล้วกระโดด
โอ้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น โอ้ จะตายแล้วพี่ เขาจะตายแล้ว
พี่จะตายนะพี่จะตายพี่จะตาย
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมีจะตายมีเอายาไม่ทัน
โอ้
ปีปีปีต้องรอดนะคะพี่
อะไร
มีลงมาแล้วนะ
ได้เลยพี่ ล้มแล้วกันพี่
โอ้ย
เก็บของแล้ว
โอเค อืม
เอ้ย
อะไรเนี่ย
เอา ให้มันตีหุ่นยนต์พี่ให้มันตีหุ่นยนต์
โอเคโอเค
เอามึงก็ตีกันเองดิ
สู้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  อีมด เอาจริงปะเนี่ย
เออ
เอาจริงเหรอ ปีมดมันเอากับหมีว่ะได้ มีจัดการมดก่อน
มันจะเปิดยิงเลเซอร์เลยไหม
ได้ได้ยิงมดเลย เอ้ยเดี๋ยวยิงเราบอสยิงเราบอสโอ้โหมันยังมาหามีอีกไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้ยจะตายจะตายตาย
โอ้โห คือ
ไอ้เอ้ย
โอ้โห
จูจู
ไม่ได้
มี
โอ้ย <coughs> มีไม่อยากกินยามันเปลืองอ่ะมีจะสู้เท่าที่สู้ได้นะ
<laughs> มีอย่าชุบเขาไม่อย่าชุบเขา
โอ้โห แม่งมดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ย
ปีสู้เขา มีแบบ
มีขึ้นมา
มีมีมีเปลี่ยนให้มันคืนชีพไวไงมันก็เลยปลุกเพื่อนไว ปลุกปีไวขึ้นโอ้โหปีลอง โอ้โห โอ้
โอ้โห
ปีเราก่อนปีเราก่อนใช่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 
โดนเลเซอร์
มีไม่มีน้ำ กินยาก่อนว่ะโอเค โอ้โหเพิ่มน้อยมาก <coughs> มา นี่มันครึ่งนึงแล้วปีเราต้องสู้อ่ะเราทำได้ทำได้
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเดี๋ยวมันจะมีตอนบัฟรุนแรงนะระวังนะตอนนั้นอะ มาหกมาหกอยู่ก่อน
เออเออเออ
หกหก
ไม่ไม่ไม่
อือหือ ตรงนี้แล้วกัน
โอ้ยเบียร์
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห
<laughs> มีก็ ไม่น่าไหวนะพี่ ถ้ามีมันอยู่ตรงสายฟ้ามี
โอ้โห อือหือ
มันอยู่สายฟ้ายังไงอ่ะ
อือหือ
มันสายฟ้ามันอยู่อย่างนี้เล่นยากมากเลย
โอ้โหไม่ได้ปี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค
มีมาแล้ว
กระเป๋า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  โอเค
Looks like everything's still here.
พร้อม
พร้อม
โอเคมันปิดประตูแล้ว โอเค ไม่ไม่ได้ละไอ้มดดำไอ้อ้วนเอ้ย เอาตัวเล็กก่อนเลย
เออเออเออ
พลังหมดว่ะพลังหมด โอเคแตกหนึ่ง โอ้โหฮิวนี้กันแล้วกันขึ้นมาวะเนี่ยเลือด โอ้ยเบอร์แปดเลยครับโอเคมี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 น้ำแค่สองอัน เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน อุ๊ยอะไรเนี่ย
อ่ะ
โอ้โห ฮะ
ฮะนี่เป็นไร
ไอตัวนี้มาจากไหนเนี่ยไอตัว
โอ้ย ไอ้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 โว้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 
พี่ระวังระวังตัวเล็ก มีกำลังจัดการตัวเล็กโอ้โห โอเคตัวเล็กแตก โอ้โหเบอร์แปดทิ้งก่อนเลย โอ้ยโอ้โอ้
ฮึบ ไอ้ไอ้ไอ้หุ่นกระป๋อง
อ้วนเอ้ยเฮ้ยมาเอาอีกแล้ว
หุ่นแฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ต้องเอาตัวนี้กันวะโอ้โห อึ๊ะโอ้ย โอ้โห โอ้โห
โอ้สายฟ้าจะมาแล้ว
โอ้โห โอ้โหหลบไงวะเนี่ยอันเนี้ย
อยู่ตรงกลางๆอ่ะ
โอเคโอเค อือหือปีอันนี้มา
เห็นแล้ว ยากอยู่นะ
อือหือมันดันพี่ออกไปอีก โอ้โหเป็นไงดีวะเนี่ย เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โห
อืม
พี่ไม่ต้องสนใจมีพี่สู้เลย โอ้โห
มันจะ สายฟ้าก็มา เฮ้ย หลบได้
พี่ต้องสู้
นี่นะนี่นะ
เราต้องชนะ
อ้าวมีรอตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นานแล้ว
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้
พี่ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจเหลือสามไปเลยสู้เลยสู้เลย
เหมือนอเม
ไปดูพีก็ไม่ได้ด้วยวะ
ดูกันไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย พี่สู้มัน
นี่ไง
<laughs> แล้วปลุกมีได้ไหม <laughs> มีจะเกิดอะไรกันวะเนี่ย
<laughs> โอ้เฮ้ยได้คีย์การ์ดผู้ช่วยผู้จัดการแล้วมิ
เย้
เย่
ไปปิ
Kill me if I lost this.
ไปเลย ไปเลย
เขายังเหลืออีกสามใบวะ
เยอะนี่นะปีอะ เราต้องไปทางไหนทางนุ้ย
เอา เขาสะสมไง
อ่าสะสมให้มีหลายๆอันในแมปไหมเขาเรียกว่าเป็นการขยายพื้นที่ให้รู้ว่าเราไปมาแล้วไง
ใช่ จริงไปแลนด์มาร์กไงเขาทำไปเพื่อได้รู้ไงว่าตรงตรงนั้นมีอะไรตรงนั้นไปไหนไง
อ่าใช่ใช่ใช่มีเข้าใจมีเข้าใจ
<laughs>
<laughs>
นี่เรามาออกที่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
มีอะไรไหม
โอ้โหไม่มีอะไรเลยตรงนี้แฮะ โอ้โหเดินไกลจัง
ยังไปได้ต่อ นี่ เราได้คีย์การ์ดผู้จัดการแล้วเราต้องลงไปในน้ำอีกรอบหนึ่งว่ะ
โอ้อ๋อไปไอ้ห้องนั้นโอเค
มันมีใช่มันมีที่ให้เปิด
โอเคสองที่เลยนี่ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ใช่นี่ปีมีทางเปิดประตูเปิดเลยปะ
เฮ้ยกล่อง ได้เลยเก็บกล่องก่อน
เข้ากล่อง เฮ้ยออกไหนอ่ะ เฮ้ยออกตรงมดดำไง ตรงเนี้ย ตรงสายยางอ่ะ
โอ้ โอเค
แล้ววันนี้เราประสบความสำเร็จไง เราโคตรเก่ง
ไม่ ไม่นอนอยู่ละ
วันนี้เราต้องพักผ่อนอย่างจิตใจแล้ว
แล้วพอ
ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะฮะวันนี้สนุกมากภารกิจของเราประสบความสำเร็จสุดๆไปละ
ได้เลย จริง
จริง
เราโคตรเก่งอ่ะ
ได้แล้วค่ะ ไปพักผ่อนอย่างจิตใจนะจ๊ะขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะ
อ่ะ
เจอกันใหม่นะคะทุกท่านบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย